ลงไหนพี่
เกาะแก้วไง
ได้หมดเลย
พี่ลงเลย
ปกติลงแข่งลงแข่งห้องไหนนะของเราอะ
ผมลงแต่มังคุด กับไอ้พวกไอ้สายหม้อแล้วก็เสียหาย
ไอ้ลงมังคุดทีมไหนนะทีม
ลงต่อ ตอนแรกผมอยู่พีซี
อ๋อพีซี พี่วันก็อยู่พีซีดิแต่พี่วันอีกตัวหนึ่งพีซีมีหลายอันนี่หว่าลืมไปแล้วถ้าลงมังคุดเจอทีม JN ไหม
ลงคุณมีแต่ถ้าเกิดสายบนเจอแต่ทีมใหญ่ๆ
อันนี้สายล่างหรือสายบน
ผมไต่จากสายล่างขึ้นบนแล้วก็ตกแล้วก็ขึ้นอยู่นั่นแหละ
ต่อไปก็จะมีห้องละมุดมังคุดมาละ
มีตัวยิงกันอยู่ข้างบนซ้ายมือ
ไปแล้วขึ้นไปช่วยละ รอแป๊บหนึ่ง10 วิ ขึ้นไปเอามันเลยเด้อ ไป เข้าเลยเข้าเลยอยู่ตรงไหน
ตรงหอพี่หอขาว
นี่ไงตรงนี้เจอแล้ว ข้างหลังหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านหลังเอาอย่าตายละ เออนั่นแหละ มีอีกนะยังไม่หมดนะ สี่ตัวจะรอดไหมล่ะ ไปขึ้นเอาเลยขึ้นเอาเลยไม่หมด ขึ้นเลยเราได้เปรียบ ไม่เก็บสี่หรอก
นี่ไงพี่
จ้ะ ตะปบไหม ยังไม่หมดยังมีอีกแต่หาไม่เจอละ คิดว่าคนยิงถัง ไปเลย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 เอ้ย แต่คนก็ยุบเร็วอยู่นะเกมนี้ เอ้ยไปสองคนนั้นเงียบไหม ปิดไมค์เฉย เปิดไมค์หน่อยครับเปิดไมค์ได้ไหมครับฮัลโหลทุกคนครับ
<coughs>
เฮ้ยท้อ ไม่เปิดไมค์กันเนี่ย
เป็นไรพี่ ไทยไม่เปิด
คนอื่นไงเอ้ยมีคนอะไรเลย เมื่อไหร่น้อง XL จะเปิดไมค์อ่ะ
ไม่เอาไม่ค่อยเปิด
จริงเหรอ
อืม
ออกกระดังละออกกระดังไปอีกฝั่งหนึ่ง
มาแล้วเครื่องมันแหลก
ฝั่งของฟ้าฝั่งของฟ้า แต่ว่าเป็นตีเมื่อกี้ชัวร์เลย ยิงตายแล้ว
แต่
แตกไปอ่ะตีเมื่อกี้ ที่เป็นตีเศษอ่ะที่ตัวเศษเมื่อกี้อ่ะ มันก็หนีมาไกลเนาะ ไป XL ไปเถอะ XL อยู่ซะไกลเลย
แต่แรกเกาะโพชินกกัน
โอเคไป ข้างหน้ามีตัว เห็นอะไรใช่ไหม
เจ็บนะเจ็บนะไป
เห็นมาร์กไหม แตก EXP นักรบ EXP ตัวปลอม
EXP ตัวปลอมจะมาสู้เด็กเก่า EXP ได้ไงนะ
<laughs> เออใช่แต่ EXP ดิ XM8 ดีกว่า
ไอ้บาสเล่นอันนี้ปะ ตัวไหน
ไม่
เล่นตัวไหนครับ
22คนแล้วคนลดเยอะอยู่ลดเร็วอยู่
ข้างหน้ามีคนบวกกัน
โอเคไปเลยไปเลยเข้าเลยอย่างเงี้ย มือที่สามมักได้ดีเสมอ
ไปกลาง มันเป็นกล่องไปเหลือแต่วอทิ้งไว้คนไปไหนหมดล่ะ
<laughs> คนหายนั่นไงนั่นไง ตีเศษ
ลาด มันดาวอยู่แล้ว
อ้าวเหรออ่ะแปลว่ามีคนอยู่แถวนี้ หายไปอย่างเงี้ย
มันอยู่แถว
พวกกล่องเต็มเลยนะตรงเนี้ยกล่องใหม่ๆเลย
ใส่กันยับ
เนี่ยกล่องเยอะเลยอะแถวเนี้ย นั่นไง บาดเจ็บหมด
เหลือตัวนึง เป็นได้ไหม แต่ไม่รู้เหลือกี่ตัว
เมื่อกี้ผมเห็นมีคนยิงแถวเนี้ยดาวยังอะไปยัง
ดาวผมยิงตายแล้วตายเลยด้วยไม่ดาว
โอเค โอ้กล่องเต็มเลยนะแถวเนี้ยอย่างเยอะเลยนะ
คนหมดเลย
แปลว่าตรงนี้มาหลายตี้อยู่นะ
ใช่
เพราะว่าเป็นตี้เศษเต็มเลยที่เห็นเนี่ย ไม่มี muzzle 3เลย แต่ muzzle 1
โอ้ผมอยากให้นะแต่ผมใส่ปืนพกอยู่อะดิ
โอ้ยท้อ
ไม่มี
ไหนไหนเบอร์พกเบอร์พก มีไอ้วอลเยอะมากเลยอ่ะมีใครเอาไหม
มีครับพี่มี5 ลูก
พี่มี20ลูก
ผมมีห้าลูก
เอาไหมพี่
ขอสองลูก
พอเลย
มี20ลูก
เอาแค่นี้ครับ
ผมขอสองลูกสองลูก
เอาไปตามเลยแถมมี20ลูกเลยจริงๆนะเนี่ย โคตรเยอะ
พี่ปายเข้าหน่อยพี่ข้างหน้ามีเลดโซน
เคเดี๋ยว <laughs> แล้วเมื่อไหร่จะได้มาเทิร์น3
ไม่มีผมหลอกพี่
โอ้ท้อแล้ว มีใครเอาไอวอลอีกไหมมีเยอะมากไม่รู้จะไปใช้อะไรก็จะไปปลายไอวอลเล่นอยู่
บาสบาส
ว่า
ตาต่อไปพี่แจ็คน่าจะเล่นด้วยมั้งเขานี่หมา เขาแชทมา
แอลไปยังแอลไปทำงานยัง
น่าจะไปแล้วแหละ จะดูให้แป๊บนึงดิ ไปแล้วไปแล้ว
ตรงนี้มีกล่องเอ้ยเราวนกลับมาที่เดิมเนี่ย
แล้วเรากลับมาที่เดิม
ศพอย่างเยอะอะ
ไม่กล่องมันเยอะจังวะแถวเนี้ย อย่างท่อ
เจ้าของกล่องไปไหนอะ
เจ้าของกล่องหายไปไหนวะ นี่เราวนไปวนมาเราก็ยังไม่เจอคนเลยนะ
เจอแค่ตรงพีกันแหละ
ถ้าตรงพีกเยอะจริง
คนละตัววะพี่
พี่ลองกลับมาโพสต์โนอีกรอบหนึ่ง มีตัวไหม
พี่อยากเจอคนใช่ไหม
อ่ะ
ยิงเรียกกันได้ปะ
เรียกอะไร ถ้าผมเรียกอะไรผมเวลาคนจะได้มา
ฮะ เดี๋ยวเราวงนี้ก่อนยิงเรียกแล้วเดี๋ยวก็มา นี่แหละยิงเรียกไอ้ดอกเลยเห็นไหมยังไงก็ต้องมา
เดินตัวปิวเลย
จากบนบ้านใช่ไหม มาไปไหนกันหมดนะ
อยู่หน้าผมเนี่ยตัวหนึ่ง
โอเค โอ้ยังไกล
ไม่ตัวละหลายตัวเลย
ก็ขึ้นไปหาใช่ไหมเนี่ย
ดาวหนึ่งดาว ดาวหนึ่งอะ
ขึ้นสลิงไม่ได้ไหมเนี่ย
โดนหัว เอ้ยเจ็บแตก
ด้านล่างหรือด้านบน
ตำรวจครับพี่
บนอันนี้เหรอ โรงพยาบาลเหรออ๋อไม่ใช่ ดาวไหม ไอ้ตรงจุดไอ้ตรง เอ้ยเป็นไงล่ะมีอีกบ้ามีอีก
ครับ ตายไปตายวงไป โง่เกิน ไปครับผมเข้าวงครับวงไกล ไปเลยจ้า สู้ๆพี่ สู้ครับ สู้ได้ไหม
ได้
สู้ได้พี่ก็ตายวงอยู่ดีอ่ะ ไปละ โอ้โหเยอะ โอ้เออ อ๋ออยู่คนละที่กันเลย อยู่ตรงผมสามตัวครับ
โอเคเดี๋ยว
ไม่น่ารอดดูจากเลือดแล้ว
ปั๊มยาก่อน
เอ้ยเอ้ยพี่อยู่ตรงพี่สามตัวเลย ขอบวงเลยเนี่ย สู้ๆพี่สู้ๆเร็ว เร็วดิ ตายไม่ทัน <laughs> บอกแล้ว
ดาวใหญ่แกไอ้บ้าเอ้ย
มีอีกนะเออ
อย่างท่อยาหมดเฉยๆนะไอ้น้องไม่งั้น
ไม่น่าจะตัวสุดท้ายปะ M79 โดนปะ
เห็นแล้ววงมาเข้ามาเนี่ย
โอ้โห ไม่ถึง
ยาหมดเลยพี่ไม่มียา
ยาหมดอะ ที่หนึ่ง
อ้าว
ที่หนึ่ง
ไม่เหลือตัวหนึ่งอยู่ไหนวะเอาที่หนึ่งเฉย
ที่หนึ่งM79 อย่างคม ยาหมดเฉยๆนะเมื่อกี้อ่ะ